ชายชราที่ดูเหมือนคนเร่ร่อน แท้จริงแล้วคือใครกันแน่ เขากำลังวางแผนบางอย่างเพื่อทดสอบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่กลับพบว่าผู้หญิงคนนั้นรู้อะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิด เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วใครกันแน่ที่กำลังทดสอบใคร พ่อสามียืนอยู่ข้างถนน เสื้อผ้าขาดรุ่ย ผมเผ้ารุงรัง ฝุ่นจับเต็มใบหน้า ลมเย็นพัดผ่าน พาเอากลิ่นควันไอเสีย ผสมกับกลิ่นขยะจากถังใกล้ๆ อบอวลจนแสบจมูก เขาจงใจนั่งลงบนทางเท้า ตักข้าวเย็นที่เหลือจากถุงพลาสติก ช้อนขึ้นช้าๆ เหมือนคนหิวโหย รถราแล่นผ่าน ผู้คนเดินเลี่ยง สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความรังเกียจ ในมุมหนึ่งของถนน หญิงสาวในชุดเดรสเรียบหรูกำลังเดินตรงมา รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังชัด เธอคือคนที่กำลังจะกลายเป็นลูกสะใภ้ในอนาคต พ่อสามีแอบมองอย่างเงียบๆ หัวใจเต้นแรง ราวกับกำลังรอคำตอบสำคัญที่สุดในชีวิต สายตาของเธอจับจ้องมาที่เขา ชั่วขณะนั้น เสียงรถก็เงียบลงในหัว เหลือเพียงจังหวะหัวใจของเขาเอง เธอหยุดยืนตรงหน้า แววตานิ่ง ไม่เอ่ยคำใด พ่อสามีรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน อากาศรอบตัวหนักอึ้ง ทุกเสียงรอบข้างเหมือนถูกดูดหายไป มือของเธอค่อยๆเอื้อมเข้าไปในกระเป๋า แต่ไม่ใช่เพื่อหยิบเงิน สิ่งที่เธอดึงออกมาคือ โทรศัพท์มือถือเครื่องเล็ก เธอกดหน้าจออย่างรวดเร็ว เสียงติ๊ดดังขึ้น สายตาของเธอเย็นชา ริมฝีปากขยับพูดกับใครบางคนปลายสาย มีคนเร่ร่อนนั่งขวางทางอยู่คะ น้ำเสียงนั้นเรียบเฉย ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความเห็นใจ พ่อสามีรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบหัวใจ เสียงรถที่แล่นผ่านกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนกรีดเข้าไปในหู แสบจนทนแทบไม่ไหว เธอเหลือบตามองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความรำคาญ เหมือนเขาเป็นเพียงเศษฝุ่นบนถนน ฝีเท้าของเธอค่อยๆเคลื่อนออกไป กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยตามลม ตัดกับกลิ่นเน่าเหม็นของมุมถนนที่เขานั่ง พ่อสามีขยับตัว หัวเข่าเสียดสีกับพื้นหยาบๆ รู้สึกถึงความเย็นจากปูนซีเมนต์ซึมเข้าผิว เขาไม่ละสายตาจากเธอ ดูเธอเดินตรงไปที่รถคันหรูสีดำมันเงา มือของเธอแตะประตูอย่างมั่นใจ แล้วขึ้นไปนั่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น พัดเอากลิ่นไอร้อนจากท่อไอเสียเข้ามาปะทะใบหน้าเขา หัวใจเขาเต้นช้าลง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟจากรถคันนั้นสว่างวาบ ก่อนจะเคลื่อนตัวหายลับไปบนถนน ทิ้งให้เขานั่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย และเสียงคนที่ไม่สนใจอะไรนอกจากเส้นทางของตัวเอง แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง กลิ่นน้ำหอมเดิมแตะจมูกอีกครั้ง เขาหันกลับไปช้าๆ และเห็นเธอยืนอยู่พร้อมกับสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ในมือของเธอคือถุงกระดาษสีน้ำตาล มีไอน้ำอุ่นลอยออกมาจากปากถุง เธอวางมันลงข้างๆ เขา ก่อนจะนั่งยองๆจนระดับสายตาทั้งคู่เสมอกัน กินเถอะคะ เสียงของเธออ่อนลงกว่าก่อนหน้า แต่ยังคงความระมัดระวัง ราวกับกำลังจับจ้องสิ่งที่ไม่แน่ใจว่าจะทำร้ายเธอหรือไม่ พ่อสามีมองหน้าของเธออย่างนิ่งงัน ร่องรอยน้ำหอมที่เคยแตะจมูกกลับผสมกับกลิ่นอาหารร้อนๆ ทำให้บรรยากาศรอบตัวอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่ในใจเขายังสับสน เมื่อกี้ คุณโทรหาใคร เขาถามด้วยน้ำเสียงสั่น ลมเย็นพัดแทรกเข้ามาระหว่างประโยค ทำให้เขาต้องขยับตัวเพื่อบังลม เธอหลบสายตาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะเงยหน้ามองเขาตรงๆ ฉันโทรหาคนขับรถให้รอค่ะ ฉันไม่อยากถือของพรุงพรังมาเอง คำตอบนั้นทำให้หัวใจของเขากระตุก ความรู้สึกเหมือนถูกตัดสินผิดเมื่อครู่กลับตีกลับมาที่ตัวเอง แต่เธอยังพูดต่อ ฉันรู้ว่าหลายคนมองคนเร่ร่อนด้วยสายตาแบบนั้น แต่บางทีเราไม่รู้เลยว่าพวกเขาเคยเป็นใครมาก่อน น้ำเสียงของเธอมั่นคงขึ้น ขณะที่มือค่อยๆดึงฝาถ้วยซุปออก กลิ่นหอมร้อนๆลอยขึ้นมาปะทะใบหน้า พ่อสามีต้องมองไอน้ำที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสีหม่น เสียงรอบข้างยังคงดังวุ่นวาย แต่ในความคิดของเขากลับเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอ เธอล้วงหยิบช้อนพลาสติกออกมา และวางลงบนฝ่ามือเขาอย่างเบามือ สัมผัสนั้นทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย เพราะความอบอุ่นจากมือเธอแตกต่างจากความเย็นของโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง เขาไม่พูดอะไร เพียงแต่นั่งนิ่ง มองเธอลุกขึ้นและถอยออกไปหนึ่งก้าว แต่ก่อนจะเดินจากเธอทิ้งประโยคที่ทำให้เขาขนลุกซู่ บางทีคุณอาจไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนจริงๆใช่ไหมคะ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจพ่อสามี เหมือนมีใครดึงผ้าคลุมความลับออกจากตัวเขา เสียงผู้คนรอบข้างยังคงดัง แต่กลับเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขาและเธอ สายตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความสงสัยอย่างเดียว แต่ยังมีประกายบางอย่าง คล้ายกับเธอกำลังทดสอบเขาเช่นกัน ราวกับทั้งสองกำลังเล่นเกมที่ไม่มีใครยอมเปิดไพ่ก่อน พ่อสามีพยายามเก็บสีหน้า แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกกรอบ ความเย็นจากพื้นคอนกรีตซึมเข้าสู่ร่างกาย ทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมลึกลงไปในเงามืด เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากยกยิ้มเพียงเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่อ่านไม่ออกว่าเย้ยหยันหรือเอ็นดู สายตาคมของเธอกวาดมองตั้งแต่หัวจรดเท้า เหมือนจะหาช่องโหว่เพียงเล็กน้อย ฉันเคยเจอคนที่ปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อนเพื่อหลอกอะไรบางอย่าง น้ำเสียงของเธอเรียบแต่แฝงความกดดัน บางคนทำเพื่อขอเงิน แต่บางคนทำเพื่อดูว่าใครจะช่วยพวกเขา พ่อสามีรู้สึกถึงเม็ดเหงื่อที่ซึมออกมาตามขมับ แม้อากาศเย็นก็ไม่อาจหยุดความร้อนจากภายใน ภาพในหัวเริ่มปะปนระหว่างแผนการทดสอบของเขา และความเป็นไปได้ที่เธออาจรู้ทุกอย่างตั้งแต่แรก เสียงเครื่องยนต์จากรถคันหรูที่จอดไม่ไกลสตาร์ทขึ้น ไฟหน้าสว่างวาบ เธอหันไปมองเพียงแวบเดียว ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว จนเงาของเธอทาบลงบนร่างของเขา ถ้าฉันบอกว่าฉันรู้ คุณจะทำอย่างไรคะ คำถามนั้นเหมือนคมมีดกรีดผ่านบรรยากาศ ทำให้พ่อสามีหายใจติดขัด เขากำช้อนแน่น รู้สึกถึงไอน้ำจากซุปที่ยังร้อนอยู่ในถุง กลิ่นหอมที่เมื่อครู่ชวนให้รู้สึกอุ่น ตอนนี้กลับผสมกับความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศ แววตาของเธอไม่หลบเลี่ยง มันเหมือนกำลังมองทะลุผ่านเสื้อผ้าขาดขาดและผมเผ้ารุงรัง ตรงเข้าไปถึงความตั้งใจที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในใจเขา แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรออกมา เธอก็โน้มตัวลงเล็กน้อย กระซิบชิดข้างหูเขา ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบ ฉันรู้ว่าคุณคือพ่อของเขา คำกระซิบชัดเจนราวกับฟ้าผ่าลงกลางอก เสียงรอบข้างทั้งหมดหายวับไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรง และลมหายใจอุ่นของเธอที่แตะใบหูเขา พ่อสามีตัวแข็ง ความลับที่เขาปกปิดมาหลายชั่วโมงพังทลายลงในพริบตา เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ สายตานั้นไม่ได้มีเพียงความรู้เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยความท้าทาย คุณคิดว่าฉันไม่รู้จริงๆเหรอคะ เธอเอียงคอเล็กน้อย แสงไฟจากเสาไฟฟ้าส่องกระทบใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นแววตาที่นิ่งสงบจนน่ากลัว มือของเธอวางลงบนถุงซุป ดันเข้ามาใกล้เขาอีกเล็กน้อย ถ้าคุณอยากทดสอบใจฉัน งั้นคุณก็ควรพร้อมที่จะได้คำตอบ พ่อสามีรู้สึกถึงแรงกดดันถาโถม คล้ายกำแพงมองไม่เห็นกำลังบีบรอบตัว กลิ่นอุ่นของซุปปะทะกับกลิ่นชื้นของถนน ทำให้ทุกอย่างยิ่งชัดเจนและไม่สบายใจ เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คอแห้งผาก เหมือนคำพูดถูกขังอยู่ในลำคอ ภาพใบหน้าของลูกชายผุดขึ้นมาในหัว พร้อมเสียงหัวเราะของเขาในวันที่ประกาศจะแต่งงานกับเธอ เธอถอยหลังออกไปหนึ่งก้าว แต่ยังไม่ละสายตา ฝีเท้าของเธอช้าและมั่นคง รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ราวกับกำลังนับถอยหลังไปสู่บางสิ่ง ฉันไม่ใช่คนที่คุณคิดว่าจะหลอกได้ง่ายๆ ประโยคนั้นหลุดออกมาจากริมฝีปากเธออย่างชัดเจน ก่อนที่เธอจะเปิดประตูรถคันหรู และหยุดเพียงครู่หนึ่ง เหมือนตั้งใจปล่อยให้เขาจมอยู่กับความคิดของตัวเอง แสงไฟท้ายรถสว่างขึ้น เสียงเครื่องยนต์ดังประสานกับเสียงหัวใจเขาที่เต้นแรงผิดปกติ ในวินาทีนั้น พ่อสามีไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าใครกันแน่ ที่กำลังทดสอบใคร รถคันหรูค่อยๆเคลื่อนออกจากฟุตบาท ทิ้งกลิ่นควันไอเสียอุ่นๆลอยวนในอากาศ พ่อสามียังคงนั่งนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปยังถนนว่างเปล่า ราวกับภาพเธอยังคงติดตาไม่จาง เสียงรองเท้าของผู้คนรอบข้างกลับมาดังอีกครั้ง รถโดยสารแล่นผ่านพร้อมเสียงเบรกดังเอียด กลิ่นฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำฝนเก่าที่ตกค้างตามร่องถนน ตอกย้ำความรู้สึกอึดอัดในอก เขาก้มลงมองถุงซุปที่ยังอุ่น ไอน้ำลอยขึ้นช้าๆ เหมือนควันจากความลับที่เพิ่งถูกเปิดเผย มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสกับถุง ความรู้สึกทั้งอุ่นและเย็นปะปนจนแยกไม่ออก ในหัวของเขาเริ่มย้อนทวนเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจปลอมตัว ผมเผ้ารุงรังเสื้อผ้าขาด เสียงรองเท้าของเธอในครั้งแรกที่เข้าใกล้ จนถึงรอยยิ้มบางๆที่ซ่อนความหมายลึกซึ้ง เขาเคยมั่นใจว่าตนควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดานของเธอ ความเงียบรอบตัวเริ่มกดทับจนแทบหายใจไม่ออก เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นกระทันหัน หน้าจอสว่างวาบ ชื่อของลูกชายปรากฏขึ้น หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อยก่อนกดรับสาย พ่ออยู่ไหนครับ เสียงลูกชายดังออกมา เต็มไปด้วยความเป็นห่วง ผมกับเธอรอพ่ออยู่ เธอบอกว่าอยากคุยกับพ่อเป็นการส่วนตัว คำพูดนั้นเหมือนเพิ่มน้ำหนักมหาศาลลงบนบ่า พ่อสามีหันมองไปรอบๆ แสงไฟถนนส่องเงาของเขาทอดยาวบนพื้นเปียกชื้น ในความมืดข้างหน้า เขาไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่การเผชิญหน้ารูปแบบไหน เสียงเครื่องยนต์รถอีกคันดังใกล้เข้ามา ไฟหน้าสว่างจ้าจนต้องยกมือบัง รถจอดชิดขอบฟุตบาท กระจกเลื่อนลงช้าๆ และใบหน้าที่เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกในคืนนี้ ปรากฏอยู่ตรงนั้น ใบหน้านั้นคือเธอ แสงไฟจากในรถสะท้อนดวงตาของเธอให้ดูคมกว่าที่เคย ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มเย้ยหยัน แต่เป็นรอยยิ้มที่ดูอ่อนลงกว่าครั้งก่อน ขึ้นรถสิคะ เสียงของเธอนุ่มนวล แต่ยังมีความมั่นคงซ่อนอยู่ในน้ำเสียง พ่อสามีลังเลเพียงชั่ววินาที ก่อนจะลุกขึ้นและก้าวไปเปิดประตู ทันทีที่นั่งลงกลิ่นหอมอ่อนๆในรถโอบล้อมเขา ตัดกับกลิ่นฝนและฝุ่นที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้า บรรยากาศภายในเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ เธอหันมามองเขา ถ้าพ่ออยากรู้ว่าฉันจะปฏิบัติกับครอบครัวเขาอย่างไร พ่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่หนักแน่นจนไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติม พ่อสามีสบตาเธอ ความตึงเครียดที่กดทับหัวใจตั้งแต่ต้นค่อยๆคคลายลง ในแววตาของเธอเขาเห็นความกล้าหาญและความจริงใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการทดสอบอีกต่อไป รถค่อยๆ เคลื่อนออกจากริมถนน ไฟจากร้านค้าและป้ายโฆษณาสะท้อนผ่านกระจกรถเป็นลวดลายระยิบระยับ พ่อสามีหลับตาลง ปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์กลบความคิดวุ่นวายทั้งหมด คืนนี้เขาไม่เพียงได้คำตอบที่ต้องการ แต่ยังได้เรียนรู้ว่า บางครั้งคนที่เราคิดว่ากำลังทดสอบอาจเป็นคนที่กำลังทดสอบเราเช่นกัน